ช้าครับวันนี้มาร่วมงานนะครับผม FEEDYCAPITAL
ครับ FEEDYCAPITAL ปีที่2ครับแต่เป็นครั้งแรกครับที่ตัวผมเนี่ยมีโอกาสได้มาร่วมงานครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างเราจะต้องขึ้นโชว์ด้วย
ขึ้นโชว์ด้วยครับวันนี้มีขึ้นโชว์ประมาณ 4 โมงครึ่งครับตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะว่าได้เจอน้องๆรุ่นใหม่ๆหลายๆคนเลยครับบางคนเราไม่รู้จักมาก่อนเลยฮะก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันครับ
เอ่อ ได้พูดได้คุยอะไรกันหลังเวทีกับน้องๆบ้างยังครับ
เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เลยครับก็มีคุยกันนิดหน่อยครับเมื่อกี้เจอน้องแฟรงค์ไป
เออ แล้วก็แฟนๆก็มายืนยังมารอกระชาอยู่เหมือนเดิมนะ
ใช่ ก็มีแฟนๆครับที่คอยติดตามอยู่เสมอๆก็มาด้วยครับวันนี้
ครับผมสำหรับงาน Y FEED Capital ครับผมมันเป็นแบบว่าเป็นมหกรรมที่แบบว่ารวบรวมความเป็นวายกับ T-Pop ด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวกระชารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับกับงานนี้
รู้สึกดีครับรู้สึก happy มากๆที่มีงานแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะงานนี้ครับเพราะว่า แน่นอนแหละว่าทั้งตัวซีรีส์วายเนาะแล้วก็ T-Pop ผมรู้สึกว่ามันคือ Soft Power ของประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นการที่มีงานแบบเนี้ยจัดขึ้นมาบ่อยๆเนี่ย มันคือการช่วยส่งเสริมอะสิ่งที่เรามีในประเทศของเราให้ ชาวต่างชาติได้เห็นเยอะขึ้น
ครับผมส่วนตัวตัวเราเองก็เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนรุ่นบุกเบิกของซีรีส์วายด้วยเออ
บุกเบิกเลยเหรอ
เออ
ก็สมัยนู้นแหละเนาะเมื่อ12ปีที่แล้วอะไรประมาณนั้นมั้งครับ
โอ้ นานเหมือนกันเนาะ
นานแล้วครับ
เออ เป็นไงบ้างครับกับความรู้สึกว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือซีรีส์วายที่แบบมันกำลังเฟื่องฟูในยุคในบ้านเรามาก
ดีใจครับดีใจแทนน้องๆรุ่นใหม่ๆด้วยครับที่แบบ เก่งอยู่แล้วมีความสามารถอยู่แล้วแล้วยังมีโอกาสหลายๆแบบหลายๆที่เนี่ยเปิดรอ support น้องๆอยู่ รู้สึกดีครับ
ๆเหมือนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคชานะมันได้มายืนอยู่นะ เวลานี้ จะแบบว่าจะทำจะรับวายอะไรอย่างนี้ไหม
หมายถึง
หมายถึงว่าจะรับงานถ้าเราจะรับงาน
ความจริงช่วงปีที่ผ่านมาก็มีซีรีส์วายที่ไปรับเชิญอยู่บ้างครับความจริงก็ไม่ได้ติดตรงนี้เลยก็มีเล่นอยู่แล้วครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ๊ะเหมาะนะบทไหนที่แบบเราอยากเล่นหรือแบบ ท้าทายเราอะไรอย่างงี้
แต่ตอนนี้ยังมีแฟนๆที่ยังจิ้นกับเต๋าอยู่ไหม
โอ้
แฟนคลับยุค
โฮ
แฟนคลับ แฟนคลับยุคนั้นยังอยู่กับเราไหม
อยู่ครับ
เออเออ
ก็ มหัศจรรย์เหมือนกันนะแต่ก็มีแฟนๆที่ยังเชียร์ทั้งเต๋าทั้งคชาเนี่ยก็ยังอยู่
เออ
support ให้กำลังใจกันครับก็12ปีแล้วแหละ
ได้พูดได้คุยกับแฟนๆอยู่บ่อยไหมครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้คุยกับแฟนๆบ่อยมากๆครับเพราะด้วยความที่ ผมมีเป็น Open Chat ที่ไว้คุยกับแฟนๆอยู่แล้วแล้วเราก็เป็นคนแบบว่างๆไม่มีอะไรทำเราก็จะเข้าไปพิมพ์คุยกับแฟนๆอย่างเงี้ย
เออเออ ก็เลยแสดงว่าเราก็ไม่ได้ห่างหายกับแฟนๆชุดเก่าๆไป
ผมว่าไม่ได้ห่างหายเลยนะครับทั้งชุดเก่าชุดใหม่สุดท้ายแล้วทุกคนก็มาพูดคุยกันใน Open Chat
ในแชท ครับผมกับผลงานตอนนี้ผมก็จะมี
ตอนนี้มีซิงเกิลครับที่ปล่อยออกมาแล้วครับชื่อเพลงว่าพระรองครับ
ซีรีส์ เออเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็สำหรับกระแส feedback ดีครับทุกอย่างกำลังไปได้เรื่อยๆเลยครับผมบวกกับ
feedback ตอนนี้
ไม่ได้ทำเพลงที่มีจังหวะมานานเนาะเพลงช้ามานานก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีจังหวะขึ้นมาก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
เออ แล้วต่อไปงานของเราต่อไปจะเป็นยังไงอีกมีงานอะไรอีก
งานต่อไปใช่ไหมตอนนี้ความจริงก็จะมี รายการครับผมเป็นรายการวาไรตี้รายการหนึ่งครับชื่อรายการว่าY Star Challenge
ถ่ายหรือยังเริ่มถ่าย
ถ่ายแล้วครับตอนนี้ถ่ายเราถ่ายมาจนเกือบจะครบทุก EP แล้วครับแล้วตอนนี้ก็ Y Star เนี่ยกำลัง on air อยู่ครับผมทุกวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง GMM 25 ครับ
ถ่ายใกล้จะจบแล้วเป็นไงบ้างครับเรื่องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
เป็นการรวบรวมเอา นักแสดงครับ ศิลปินที่เกี่ยวกับซีรีส์วายเนี่ยของแต่ละค่ายเนี่ยมารวมกันแล้วก็ทำกิจกรรม เหมือนแบบเล่นเกมด้วยกันเพื่อจะลุ้นว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยใครจะได้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สนุกดีครับได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำหลายอย่างเหมือนกัน
เช่น หลายอย่าง
spoil ไหมนะ มันก็จะมีกิจกรรมบางอย่างที่ปกติเราคงไม่ได้แบบ
เออ ทำทุกวันประจำ
ได้ทำแน่ๆ ไม่น่าได้ทำแน่ๆ
ไม่ได้ทำแน่ๆด้วย แต่ว่าได้ทำในรายการนี้
ใช่ได้ทำในรายการนี้ก็สนุกดีครับได้มาเจอน้องๆหลายๆคน
ครับผมก็จะฝากถึงงานนี้แล้วก็ผลงานของตัวเองด้วยครับ
ก็โอเคครับขอฝาก FEED FEEDYCAPITAL ไว้ด้วยนะครับปีที่2แล้วนะครับสำหรับงานปีนี้ฮะก็ผมหวังนะว่าจะมีปีต่อๆไปปีที่3ปีที่4ปีที่5นะครับรวมถึงงานของผมด้วยนะฮะตอนนี้มีเพลงที่ชื่อว่าพระรองปล่อยออกมาแล้วครับดูได้ทาง YouTube Channel ของ kachanontanun นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ